สวัสดีครับยามมื้อแลงค่ำๆฝนฝนสิตกก็บ่พอเซาเด้ได้เวลาเลิกงานแล้วก็บ่พาเซาเด้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ฝนบ่ทันตก
<laughs> บวชอะเสียงฟ้าฮ้องบุบบั่มบุบบั่มอยู่
พูนผู้ใดลงแล้วเนาะ
เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกอยู่ครับพูนนี่พูนพูนฝนตกเลยฝนตกทางพูนพ่อทางนี้ก็ตกทางนี้ก็ตกทางพูนก็อยู่หม้องกลางบ่ตก <laughs> อยู่หม้องนี้บ่ตก แต่ครึ้มอยู่ เออพุ่นฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มเอาใส่ละป้าหาลุงใส่ละป้าไปใส่ละ
โอ้ยมีแล้วย่านข่อยเนาะ
<laughs> โอ้
นี่เพ่เลย
อ่ะเลยเครื่องชาร์จเครื่องเชื่อมเลย
เครื่องเสื่อมปิดเลยพอ
ถอดกาวเลย เรียบร้อย
ขอบคุณครับลุงลุงอยู่ข้างเทิงนะครับผม อันนี้โครงการคือจะทำเป็นบ้านแฝดนะครับผม หลายๆคนอาจจะสงสัยนะ โอ้โอ้ <laughs> หลายๆคนอาจสงสัย โอ้ลุงเฮ็ดดาดฟ้าบ่ฟ้าฝนก็หัวฝนก็หัวท่านได้แล้วเด้อครับผม เอฟ ซี ท่านได้แล้วเด้อครับ ยังบ่แล้ว อย่าเพิ่งท้วงนะครับผม
ตัดแล้วหรอบ่
ยังแล้วก็เหลืออีกแผ่นที่ไอ้สามที่สี่พูดแล้ว
อ่าสี่สิบสองชุดหาอีกสองแผ่น
ที่สองจุดห้าอีกสองแผ่น
ครับ
โอเค
ก็สี่สิบสี่แผ่นหนึ่ง
ไปปีนขึ้นไปหาพ่อใหญ่พ่น
ฮะ
คอยสิได้เก็บหลักฐานไว้ว่าคอยคอยคอยบอกว่าผิด
ปีนไปหยัง
เมื่อคืนเขาบอก เอฟ ซี ไปว่าเจ้าบ่ขึ้นไล่เจ้าปีนขึ้นไปหาพ่อใหญ่พ่น
ฝนตกแล้วกันออกมาผัดคลิปที่สองของกันนี่บ่รู้ว่าเป็น
ไปไปปีนขึ้นไปหาเราไป
ปีนบ่ได้แล้ว
ไปปีนปีนนั่นน่าขึ้นนั่งร้านน่ะขึ้นปีนให้เบิ้งค่อยค่อยเว้าบ่ผิด
ไปกิน บ่บ่สำบายอยู่ไปกินบ่ได้
เออปีนขึ้นให้เบิ้งเออนั่นแหละบ่สำบายปีนขึ้นไปหาผัวอยู่ข้างเทิงตัว
มีสัญญาให้กันปีนกันบ่ปีน
<laughs>
ถ้าน่ะปีนไป
ข่อยสิตัดบูดอยู่ข้างล่างนี่
โอ้ ฝนมาเดี๋ยวนี้
เออนั่นล่ะ
แลกพอแลกอยู่นี่
<laughs>
ไม่หยังลุงเขาว่า นอนเต็มอยู่ข้างหน้าพุ่น
นอนนี่หยัง
มันมันนอนมันกระเบื่อหรือเปล่าบ่ฮู้
แมนถ้าอยู่แถวป่าดอกไม้อะนอนแมงกะเบือ
แม่นบ่
อืม
อันนี้เฮาบ่ได้เอามาได้อันนี้มันเป็นมาเองได้ตัวนั้นน่ะ
มันก็มีทุกปีตัวตะกี้คอนมอสมันว่อนบินว่อนหลายคือหยังนี่นะ
บ่
ตะกี้ต้นคอนมอสต้นไอ้
ห่านมันบ่เกี่ยวเพราะว่าต้นคูนต้นนี้เฮาเอามาเนี่ยต้นคูนต้นนี้นะทุกที่เอามาเนี่ยมันหายหมดนะเพราะว่านกกิน
ไอ้ต้น เออ
นกกินมันเลยต้นคูนก็เลย
บอลแมงกินนุ่นบ่เนาะ
แปลกหลายอหลีต้นคูนตัวนี้ยังอยู่
แมงกินนุ่นมา
นอนเฮียเบิดสงสัยพระเจ้าที่เพิ่นแห้งหมองนี่
เอา
นอนแล้วบ่กล้ากินไปทางหน้าบ่
ไปข้างหน้าเด้
บ่ได้ไปเบิ่งอยู่ไดพวกไอ้เปรี้ยวว่า นอนเต็มอยู่ซั่นว่า
มันสิมีแมงไอ้แมงกะบี้แมงผีเสื้อในตัวน้อยๆเห็นไหม
เนาะตัวหน่อยละ
แต่กี้มันบินอยู่น้ำดอกคอสมอสหลายอยู่
อ๋อมันก็เลยมาปีนี้มันไข่ไว้แล้ว
อืม มันคายไปแล้ว
มันไข่ไว้แล้วปีนี้มันก็เลยมี
อืม
ไม่เกี่ยวกับที่ป้าเอามานะคะทุกคนที่ป้าเอามานะนกกินหมดแล้วนกเอี้ยง
มันมีทุกปีแหละเจ้าแสดงว่าช่วงไอ้หน้าหนาวเจ้าบ่ได้ไปถ่ายเนาะ
บ่แบบบ่แม่นบ่
ปลายฝนต้นหนาวอ่ะมันสิมีแมงกะบี้มาแมงผีเสื้อมา
เขาคือบ่มีดวงค่ะ
มันก็เรื่องโอ้ย
หรือมันคนละบ่ง
คนละบ่งเนาะ
บ่
อันนั้นบ่งแปมไปปีนขึ้นไปหาเล่ามา
ว่าบางอย่างยาวแล้วก็ปีนเว้ย
อันนี้เอาไว้ทั้งหมดทั้งหมดนะ
เจ้าขึ้นไปเบิง
เขาก็คงจะอยู่กับบ่เชื่อ
แข็งแรงแน่นหนาบ่เจ้าไปเบิงก่อน
เชื่อไฟง่ายๆเลย
เจ้าเจ้าขึ้นไปเบิงเจ้าขึ้นไปสำรวจงานก่อน เดี๋ยวเฮ็ดแล้วแล้วแล้วเจ้าก็สิว่าผู้ข่อยเฮ็ดบ่เรียบร้อยอีกเด้
ฮะ แล้วมันก็เต้นใหญ่ฟ้าท่าดินเถอะฟ้าห้องเปียงๆอยู่
เสียงอยู่ไสเสียง เอาดูลง
โอ้แม่ท่าห้องแล้ว
เสียงอยู่ได้เสียง
ได้ห้องตัวนี้ไหมก็สิบ่นอนห้องนั้นน่ะเนาะ
ไป
ถ้ามีห้องตัวนี้ก็สิบ่นอนห้องพูดแล้วเนาะ
ว่าแล้วสิติดห้องกระจกอย่างดีเบิดแล้ว
เขาจะต้องถามก่อนห้องกระจกต้องกันไปติดให้หรือบ่ติดให้
เอาต้องติดนะลุง
เจ้าว่าวยังไป งานเข่าตลอด
บ่คันติดห้องกระจกก็โอเคอยู่เวลาเบิ่งหยังมันก็กว้างๆเบิ่งหยังมันก็เห็นเบิด
มันสิลวงมัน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 สิโล่งว่ามันสิ
ใส่มาแล้วมันก็งามพร้อมนะทั้งทั้งข้างก็ใส่ขอบไว้อืม
กระจกดำไหม
ก็พอพอโอเคอยู่แต่ว่าคันปล่อยโล่งเลยกันให้
อืม
ปล่อยโล่งฝนสาดมาน่ะกันบ่โอเคคันเอากระจกอ้อมไว้น่ะค่าอยู่ฝนมาสาดแล้วมันอาจโอกาสมันสิลงข้างล่างนั้นบ่มี
อืม หลังคา หลังคาทรงเดียวกันซักลงแล้วก็มองกลางกันเฮ็ด
อ่ะ
รางน้ำ
มันก็ต้องต่อหลังคาขึ้นสูงกว่าตอนนั้นน่ะว่าบาด
บ่
มันสิอยู่ได้บ่ซะคันบ่หลังคาตอนนั้นบ่สูงกว่า
ก็เฮ็ดรางน้ำยังวะ มันสิไปจอดกันพอดีเด้
บ่หลังคาตัวนี้ต้องสูงกว่าตอนนั้นไดเดี๋ยวเบิ่งมันคือจังสิอยู่ได้คันซั่นมันสิบ่เคาะหัว
เบิ่งกับ ผัวความหัวเราอยู่เห็นบ่น่ะ
ต้องสูงกว่าดิ
ต้องสูงกว่าเลยต้องเฮ็ดร่างต่ำเอาจั่งใดเฮ็ดห้องใต้หลังคาบ่
เฮ็ดห้องใต้หลังคา
เพราะว่าตัวนี้มันนี่แล้ว มันสูงขึ้นมา
แต่ว่าหลังคานี่ก็ยกขึ้นได้อยู่แก้ได้อยู่สุดท้ายเฮือนมันนี่แก้ไว้เบิดสุดท้ายนะมาเบิดข้างฟูข้างฟ้าเฮ็ดใหม่เบิด
แม่น
ไม่ใช่ล่าแล้ว
อีหลี ทั้งไปทั้งไปเลยยกหลังคาออกเฮ็ดใหม่เบิดเลยอันใหม่ ไอ้บ้านนอกดาวน์นี่นะ
โอ้ได้ ลอตเตอรี่หกสิบล้านบ่
เออยังแก้ได้
ว้ายหกสิบถ้าถ้าได้หกสิบล้านนะ
บ้านนี้
<laughs> คฤหาสน์
บ้านนี้ เอฟ ซี ถามว่าช่องต้องป้องกันนะมื้อใดสิปิด ฝนสาดได้ลูกพี่
ต้องไหน
ช่องนะเดี๋ยวเขาใส่กันเดี๋ยวโอเคไม่ต้องปิด ถ้าเขาสิมาใส่กระจกเทิงพร้อมเท่า
ใส่กระจก
ถ้าเขาใส่พร้อมเลยจบ
อืม
ต้องได้ต้องป้อง
ป้องเลยแขวว่อง
โอ้ยแต่มันต้องต่อมา
บ่ต่อบ่ต่อสิตอบ
บ่ได้มันไปขับไอ้นั่นไปขับหน้าต่างบ่งาม
เอ้า ขั้นต่อแล้วสิโดดแม่งในบาด
อิฐบล็อกมันไปค้ำ
ขับหน้าต่าง
ผักไปเป็นเป็นประตูหน่อยบ่
เฮ้ย ยังมาเหรอ
ประประตูลับ
เสียงรถ
อันนี้ก็ลงทุน
ครับเสียงฝนมาแล้วทั้งพี่
เก็บอุปกรณ์นะคะทุกคน
ไปแม่ไอ้ตัดมาอีกแม่แผ่นมา
ฝนมาแล้วทั้งพี่
โอ้ยตัดแผ่นแล้วพอดี
ขอให้ได้แล้วอยู่ไหมถ้าได้พอแปดนาทีไหม
ไปตัดซะก่อนแต่
เอาเอาแปดนาทีให้เบิ้งตาสักทีอีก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 สองสามนาทีนี่เอา
มา มาสร้างมาได้ฝ้ากับห้องอยู่บ้าน
ถือไว้เออละถือไว้ถือไว้
เลยเอาขึ้นมา
เขาปิดหมดเครื่องบินอยู่บ่นี่
ฮะ
ปิดหมดเครื่องบินหรือยัง หมดเครื่องบินปิดหรือยัง
บอกเลย
คือบ่ปิดใส่กันถือบาทนี่
เออถือไว้หันแล้วลอกไว้ก่อน
สร้างว่าแท้บอกเลย
ห่างของเลยเนี่ย
ป๊อด
เจ้าก็ลอกไว้ก่อนทันตัว
ของการละปิดหมดเครื่องบินเอ้าก็ถ่ายบ่เห็นเท่าอ่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าเห็นบ่ไฟแลนเมื่อนั้นน่ะเจ้าเห็นบ่หมู่บ้านนี่เจ้าเห็นบ่ไฟแลนหมู่บ้าน
โย่ ถ้าไปไหนกันถืออยู่กลาง ถืออยู่กลางแจ้งหมดเครื่องบินกับบ่ปิดแม่ว่ากันนี่โพดโพ
สี่สิบสองจุดห้าสองแผ่นบอลลง
โอ้ ฟ้าผลึกแต่ว่า มวลน้ำมหาศาล ทุกคน ฝนตกแล้ว
ตกใช้บัว
คุณเด้ฝน หันมากอะ